史密斯的东西 สิ่งของของคุณสมิธ 史密斯เป็นสามเสียง มันใช้ spreadsheet ตัวเนี้ยเข้าไปจับเอา มันมีฐานข้อมูลของ史密斯คือสมิธ เพราะฉะนั้นก็ตอบก็แปลได้ว่าสิ่งของของคุณสมิธ พอเข้าใจนะครับ เราใช้ spreadsheet ในการเก็บข้อมูลของภาษาจีน แล้ว史密斯มันแปลได้ ต่อมา借的东西สิ่งของที่ยืมมา สิ่งของที่ขอยืมมา借的东西อันนี้แปลว่าที่ ป่ายเสา的ตัวนี้แปลว่าที่นะฮะไม่ยากมาก อันนี้เคยเรียนไปแล้วคราวที่แล้วนะครับ การเข้าร่วมของฉัน我的参加参加เป็นกริยา พอมาใช้หลังป่ายเสา的จะกลายเป็นคำนาม การเข้าร่วม การขอบคุณของเรานักเรียนนะครับ 感谢ตัวเนี้ยปกติเป็นคำกริยา พอมาเข้าตรงนี้ก็กลายเป็นคำนามไปเลย the thanks นะครับแล้วเราสามารถดึงฐานข้อมูลมาแล้วก็มาอธิบายได้你借我的东西你借我的东西สิ่งของที่คุณน่ะยืมฉัน ไอ้คำว่า你借我เนี่ยมันขยายคำว่า东西你借我เป็นประโยคนะครับ อยู่ในประโยคใหญ่ เป็นประโยคประโยคอยู่ในประโยคใหญ่นะครับ借的东西อันนี้ง่าย สิ่งของที่ขอยืม แต่เมื่อไหร่เติมเพิ่มความอะไรเขาเรียกอะไร ความเข้มข้นความให้เป็นประโยคก็จะเป็น你借我我的参加อันนี้แปลว่าของละ的ตัวนี้แปลว่าของ的มีหลายความหมายมากเลย ตัวป่ายเสา的ตัวนี้ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังในการใช้งาน学生们摩托车ของ我的摩托车มอเตอร์ไซค์ของฉัน你借我มาอีกแล้ว อันนี้ผมตั้ง if ไว้นะ ผมไม่ได้พิมพ์ข้อความเติมลงไป ผมใช้ตั้ง if แล้วเคาะเวลาเอา ถ้าเวลาถึงเท่านี้วินาทีเคาะมันก็จะมา ถ้ามันยังไม่ถึงวินาทีมันก็ยังจะเดินต่อไป ผมก็เลยไม่ขี้เกียจมานั่งป้อน ผมก็ใช้การเคาะ if เอา เคาะไปเรื่อยๆ มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ สิ่งของของสมิธซือมิซือเนี่ยในฐานข้อมูลของตัวเนี้ยผมตั้งชื่อว่าสมิธมันก็เลยหาเจอ借的东西สี่คำเนี่ยมันก็อยู่ในฐานข้อมูลมันก็แปลได้